ขอพลัง ศักดิ์สิทธิ์ พลังงานจักรวาล อันศักดิ์สิทธิ์จงมาสถิตณกับตัวข้าพเจ้า ขอพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ จงมาสถิต กับณตัวข้าพเจ้า ขอพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ ต้นพลังรักแห่งจักรวาลจงมาสถิตกับตัวข้าพเจ้า พร้อมดีท็อกจิต สูดลมหายใจเข้าลึกๆกลั้นไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ค่อยๆปล่อยจนกว่าอาจารย์จะนับ ถึง 11 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ดันลมออกมาให้หมดเลยค่ะ เยี่ยมมาก ครั้งที่สองสูดลมหายใจเข้าลึกๆกลั้นไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ปล่อยช้าๆทางปาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ดันลมออกให้หมดเลยค่ะเยี่ยมมาก ครั้งสุดท้ายค่ะสูดลมหายใจเข้าลึกๆกลั้นไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ปล่อยลมหายใจออกทางปากช้าๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ดันลมออกให้หมดเลยจ้ะ เยี่ยมมาก ร่างกายของท่านทั้งหลาย ทั้ง32ประการ ท่านได้รู้สึก ผ่อนคลาย เบาสบาย โล่ง ว่าง ท่านพร้อมแล้ว ยิ้มที่มุมปาก เล็กน้อย อมยิ้มเพื่อส่งภาษากาย ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังจักรวาลรับทราบ บัดนี้ ฉันพร้อมแล้ว ที่เปิดรับพลังงานดีๆ เข้าสู่ร่างกาย ทุกอณูเซลล์ เพื่อจูนจิต สั่งจิต โปรแกรมจิต เพื่อสู่ความมั่งคั่ง ความโชคดีณบัดนี้ ตอนนี้ประตูแห่งพลังรักจักรวาลสากล อยู่ตรงหน้าทุกท่าน ได้เปิดออก ท่านได้พบแสงสว่าง สีขาวเหลืองทอง และสัมผัสได้ พลังพุ่งมาจากกระที่6ตาที่3หน่วงหนักระหว่างคิ้ว นั่นคือท่านได้รับพลังงาน เข้าสู่ร่างกายแล้ว ประตูบานที่2เปิดออก บานที่3เปิดออกจ้า บานที่สี่สว่างสดใส บานที่ห้า เปิดออกสว่าง บานที่หกเปิดออก บานที่เจ็ด เปิดออก บานที่แปด ที่เก้า 10 11เปิดออกสว่างจ้า บานที่12บานสุดท้าย สว่างมีพลังพุ่งมาจากเบื้องบนท่านรู้สึกสปาร์ค เข้าสู่ร่างกาย เชื่อมต่อกับพลังงาน ต้นกำเนิดแห่งพลังรัก12คู่สาย เข้าสู่ร่างกายท่าน ลงสู่จักระที่7กลางกระหม่อม เปิดสีม่วง จักระที่6สีน้ำเงินเปิด จักระที่5สีฟ้าเปิด จักระที่4ทรวงอกสีเขียวเปิด จักระที่3บริเวณท้องกระเพาะ สีเหลืองทองเปิด จักระที่2ท้องน้อยสีส้ม เปิด จักระที่1สีแดง ได้เปิดเรียบร้อยอย่างสมบูรณ์ ทุกจักระ พลังงาน12คู่สาย ไหลลง สู่ทั้ง7จักระของท่าน ทั่วร่างกาย ท่านสัมผัสได้ ท่านรับรู้ได้ เข้าสู่ ร่างกาย ทุกอณูเซลล์ ปลายประสาท ปลายมือ ปลายเท้า รับรู้ได้ ถึงกระแสไฟฟ้าเข้า ฉันพร้อมแล้ว พูดเบาๆนะลูก พูดในจิตฉันพร้อมแล้ว เพื่อจูนจิต สั่งจิต สู่ความมั่งคั่งร่ำรวย พบความโชคดีทุกด้านของชีวิต พูดตามเบาๆ จิตใต้สำนึก จากนี้ไป
จากนี้ไป
ฉันคือคนโชคดี
ฉันคือคนโชคดี
จิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึก
จากนี้ไป
จากนี้ไป
ฉันพูดอะไรเป็นเงินเป็นทอง
ฉันพูดอะไรเป็นเงินเป็นทอง
จิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึก
จากนี้ไป
จากนี้ไป
เงินทองมากองที่ฉัน
เงินทองมากองที่ฉัน
จิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึก
จากนี้ไป
จากนี้ไป
ยอดเงินในธนาคาร
ยอดเงินในธนาคาร
ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย
ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย
จิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึก
จากนี้ไป
จากนี้ไป
ฉันได้รับโชคใหญ่
ฉันได้รับโชคใหญ่
จิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึก
จากนี้ไป
จากนี้ไป
โชคลาภวิ่งเข้ามาหาฉัน
โชคลาภวิ่งมาหาฉัน
จิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึก
จากนี้ไป
จากนี้ไป
ฉันขอถูกลอตเตอรี่
ฉันขอถูกลอตเตอรี่
แบบรัวรัวรางวัลใหญ่ๆ
แบบรัวรัวรางวัลใหญ่ๆ
จิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึก
ฉันพร้อมรวยแล้ว
ฉันพร้อมรวยแล้ว
จิตใต้สำนึก
ใต้สำนึก
ฉันพร้อมรวยแล้ว
พร้อมรวยแล้ว
จิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึก
ฉันพร้อมมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว
พร้อมมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว
จิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึก
ฉันพร้อมมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว
ฉันพร้อมมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว
จิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึก
จากนี้ไป
จากนี้ไป
ฉันคือคนที่ประสบความสำเร็จ
ฉันคือคนที่ประสบความสำเร็จ
จิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึก
จากนี้ไป
จากนี้ไป
ฉันคือคนที่ประสบความสำเร็จ
ฉันคือคนที่ประสบความสำเร็จ
จิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึก
จงฟังคำสั่งจิตนี้
จงฟังคำสั่งจิตนี้
และบันทึกลงไป
และบันทึกลง
จิตใต้สำนึก จงคัดกรองความโชคดี
จงคัดกรองความโชคดี
มาให้ฉันทันที
มาให้ฉันทันที
ตอนนี้เลย
ตอนนี้เลย
จิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึก
จงฟังคำสั่ง
จงฟังคำสั่ง
จิตนี้และบันทึกลงไป
จิตนี้และบันทึกลงไป
จิตใต้สำนึก จงคัดกรองความโชคดี
จงคัดกรองความโชคดี
มาให้ฉันทันที
มาให้ฉันทันที
ณตอนนี้
ณตอนนี้
จิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึก
จงคัดกรองความโชคดี
จงคัดกรองความโชคดี
ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ
ความสำเร็จ
ชื่อเสียงโด่งดัง
ชื่อเสียงโด่งดัง
มาให้ฉันทันที
มาให้ฉันทันที
ในตอนนี้
ในตอนนี้
yes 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 ฉันได้รับเรียบร้อยแล้ว yes เย้ยินดีด้วยยินดีด้วยกับทุกท่านยินดีด้วยยินดีด้วยสุดยอด yes.